งานซ้อมครับ นี่ก่อนที่ถึงมาผมนี่ ป้าไปซ้อมเตะเอินก่อนแล้ว ถึงแล้ว ของแอกเป็นนี่อีลุดอีลุดอยู่เป็น ถึงไม่รู้จังในนะซ้อมก่อนๆเลยยิงลูกแม็กไว้ด่ะ อืม ลูกแม็ก จุดละสามตัว รออยู่วันนี้เป็น ไม่ว่าตรงไหน ถ้าผมผมไม่ตามไม่รอไว้วันนี้เพราะว่า ต่อให้เป็นจุดอับสายตาก็งานไม่เรียบร้อยไม่จบ นี่ตึงมามือผมก็ต้องแก้ไปตามหน้างาน แต่ว่าแน่นอนผมไม่ยิงให้ลูกแม็กรออยู่บันนี้แน่ ต้องจ่ายลูกแม็กก็น่าแต่เหมาะสม นี่นะ อืม ไอ้นูเตะจอมไปเช็ดแล้ว ไอ้นี่จอมไปเช็ดแล้วเจ้ตัว ผมไม่ให้มีลูกแม็กรอเลย ไม่มีตัง งานต้องเรียบร้อยไม่ว่าจุดอับสายตาหรือว่า ปันปือ ผมไม่มีตังให้อ้วลูกแม็กรอหรือว่า ให้ตำหนิเอ็นจัดจีนไม่มีตัง อันนี้เตะซ้อมไปเจ็ดแล้ว เนี่ยไอ้นี่เตะต้องซ้อมเลย